สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่นะครับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ทองอยู่แถวอำเภอปราสาทนะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับก็เป็นจุดหนึ่งนะครับ ที่พี่น้องประชาชนนะครับ เดินทางมาขอโชคนะครับ ขอโชคขอลาภนะครับ กับเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ สังเกตดูนะครับ สังเกตดูนะครับว่า ดอกไม้นี่ ใหม่สดอยู่ตลอดนะครับ แสดงว่ามีคนได้โชคกันเป็นประจำนะครับ ก็วันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับ พาแฟนช่องทุกท่านนะครับ มาขอโชคกับท่านนะครับ ก็สังเกตดูนะครับ อยู่ในตู้บริจาคนะครับ ก็ยังมีเงินนะครับ ยังมีเงินอยู่ด้านใน ก็แสดงว่า คนที่เดินทางมาก็ยังได้โชคนะครับ ถึงมีคนมา ประจำนะครับ มาประจำเลยนะครับ ก็สังเกตจากชุดนะครับ สังเกตจากชุดนะครับ ตู้บริจาคเงินก็2ตู้ก็ มีเงินทั้ง2ตู้นะครับ โอ้แสดงว่าเจ้าแม่คงให้โชคหลายๆท่านนะครับ ดูจากชุดไทยนะครับ ชุดไทยก็ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ยังใหม่ๆอยู่เลย นะครับ บ้านของเจ้าแม่นะครับ ก็หลังใหญ่นะครับ หลังใหญ่โอ่อ่านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปส่องนะครับ ส่องกับ ต้นตะเคียนดูนะครับ ว่าได้ตัวไหนนะครับ ได้ตัวไหนก็ลองนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงดูนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยง นะครับ บางท่านนะครับ อาจจะเห็นไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะเห็นไม่เหมือนกัน ตัวเลขอาจจะเห็นไม่เหมือนกันนะครับ ผมย้ำนะครับ ก็แข่งอะไรแข่งได้นะครับ แข่งบุญวาสนาแข่งไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันนะครับ ว่า เจ้าแม่นะครับจะให้ตัวไหนนะครับ เจ้าแม่จะให้ตัวไหนนะครับ นะครับ เรามาส่องมุมไหนกันดีนะครับ เอามุมไหนกันดีเนาะนะครับ เดี๋ยว นะครับมุมด้านในแล้วกันนะครับแอบส่องด้านหลังนะครับแอบส่องด้านหลัง เอา เดี๋ยวเรามาเอามุมนี้กันแล้วกันนะครับ ถูๆนะครับถูเจ้าแม่นะครับสาธุนะครับ เจ้าแม่นะครับอย่าได้ทักอย่าได้ท้วงลูกหลานนะครับ วันนี้ลูกหลานเดินทางมา พึ่งพาบุญบารมีนะครับ ก็หวังว่านะครับ ก็ขอให้เจ้าแม่นะครับ ขึ้นให้เห็นเลยนะครับ ขึ้นให้เห็นแล้วครับ3ตัว6ตัวนะครับ นำไปซื้อนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงก็ขอให้ เห็นชัดๆนะครับ เห็นชัดๆนะครับเอาท่านผู้ชมทางบ้านช่วยกันดูนะครับ ช่วยกันดู ช่วยกันดูนะครับ ช่วยกันดู ผมย้ำนะครับ ว่าช่วยกันดูนะครับ เห็นตัวไหนนะครับ มาแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้วนะครับ เลข3นะครับ3ชัดเจนเลยนะครับ นี่3แต่ว่าใครเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ผมเห็นแล้วนะครับ เลข3เลข3มาก่อนเลยนะครับ มาก่อนเพื่อนเลยนะครับ3นะครับ3เห็นจริงๆนะครับ เห็นจริงๆนะครับ ไม่ได้เมคตัวเลขนะครับ นี่3นี่นะครับ เลข3นะครับ นี่เลข3เลยนะครับ3ชัดเลยนะครับ นี่3จริงๆ มีเลข3มีเลข เลข3ชัดกว่าเพื่อนนะครับเลข3นี่ชัดกว่าเพื่อน สาธุเจ้าแม่นะครับ ลูกหลานมาพึ่งพาบุญบารมีนะครับก็ ให้โชคกับลูกหลานด้วยนะครับ ลองดูนะครับลองดูนะครับท่านผู้ชมนะครับเห็นเป็นตัวไหนนะครับก็ลอง นำไปลุ้นดูนะครับ เห็นไม่เหมือนกันนะครับเห็นไม่เหมือนกันแต่ผมเห็นเลข3นะครับท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะเห็นนอกเหนือจากผมนะครับ3อันนี้ก็เหมือนเลข5แต่ว่ามันก็ลางๆนะครับมันลางๆตรงนี้นะครับ3 3 1นะครับ31นี่31 31 37หรือเปล่า แต่ว่ามันก็เหมือนหลายตัวนะครับ ท่านไหนเห็นเป็นตัวไหนนะครับก็ลองนำไปลุ้นดูนะครับนำไปลุ้นดู นะครับส่วนมากคนเดินทางมาเขาก็จะใช้วิธีส่องนะครับส่องกับเจ้าแม่แบบนี้นะครับ ลองซูมเข้าอีกนะครับเห็นตัวไหนนะครับซูมเข้าไปนะครับ พอซูมเข้ามา3ยิ่งชัดเลยนะครับ3คล้ายกับ6นะครับนี่ เลข3คล้ายกับ6หรือจะเป็น6 3เอานี่ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่สายตานะครับเอาเราเดี๋ยวเราไปดูจุดใหม่กันนะครับไปดูจุดใหม่ว่าจะเห็นเป็นตัวไหนนะครับดูหลายๆจุดแล้วกันนะครับเจ้าแม่อาจจะ ให้อีกจุดนะครับ นี่นะครับเจ้าแม่นะครับ สวยงามนะครับเป็นต้นตะเคียนนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ต้นตะเคียนขนาดใหญ่เลยนะครับ อู้ เจอเลขที่น้ำยาทาเล็บของเจ้าแม่นะครับ20เดี๋ยวเขาจะว่าผมเป็นบ้าหรือเปล่านะครับเห็นอะไรก็เป็นตัวเลขหมดนะครับมัน อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ เห็นตัวเลขอยู่ที่น้ำยาทาเล็บ20 20นะครับ20 บาทนะครับก็อาจจะออกก็ได้นะครับนี่ หรือจะตัวนี้ก็ได้นะครับนี่2015นี่นะครับนี่ โอ้นะครับ2015นะครับ เอา เวลาจอมันก็ออกง่ายๆนะครับออกง่ายๆเลขไม่ได้ออกยากนะครับ โอ้ นี่นะครับมีคนนำตุ้มหูนะครับนำตุ้มหูมาใส่ให้เจ้าแม่ด้วยนะครับนี่เจ้าแม่สวยมากเลยนะครับใส่ตุ้มหูนะครับเอาเดี๋ยวผมมาดูตรงนี้ดีกว่า ดูตรงเจ้าแม่ใส่ตุ้มหูดีกว่านะครับ เอานะครับเจ้าแม่อาจจะดีใจก็ได้นะครับใส่ตุ้มหูเจ้าแม่ต่างหูนะครับโอ้ผมพูดผิดนะครับเดี๋ยวพูดเป็นภาษากลางหน่อยนะครับต่างหูนะครับต่างหู เจ้าแม่ใส่ต่างหูสวยเลยนะครับ โอ้มีคนนำต่างหูมาให้เจ้าแม่นะครับ เดี๋ยวทาแป้งเจ้าแม่ก่อนนะครับทาแป้งเจ้าแม่ก่อน สาธุเจ้าแม่เอ้ยอย่าได้ทักอย่าได้ทวงลูกหลานเด้อลูกหลานเดินทางก็มาไกลนะครับมาพึ่งพาบุญบารมีนะครับหากเจ้าแม่สงสารก็ให้ลูกหลานเห็นเลยเห็นขึ้นมาจะๆชัดๆเลยนะครับอย่าได้ปิดอย่าได้บังเลยนะครับอย่าปิดบังลูกหลานเลยนะครับ สาธุขึ้นมาให้เห็นเลยนะครับเจ้าแม่ เอา ท่านผู้ชมทางบ้านดูอีกนะครับดูอีกจุดนี้เป็นตัวไหน เอาดูนะครับดูนะครับเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนบ้างนะครับ ลางๆเหมือนเลข5นะครับเหมือน55เลยเนี่ยลางๆนะครับนี่ นะครับไม่ว่าจะเป็นเห็นเป็นเลข5เห็นเป็นเลข3เลข2เลข1นะครับก็ว่ากันไปหรือจะเป็น20อยู่ที่ นะครับน้ำยา ทาเล็บนะครับ20นะครับหรือจะเป็นที่กระจกนะครับ15นะครับก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับก็สาธุนะครับเจ้าแม่นะครับหรือท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนนะครับเห็นเป็นตัวไหนก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับนำไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับแต่บางคนอาจจะสายตาไม่เหมือนกันนะครับนี่ เห็นไหมนะครับเจ้าแม่ใส่ตุ้มหูนะครับใส่ต่างหูสวยมากเลยนะครับนี่เจ้าแม่สวยสวยมากเลยนะครับเจ้าแม่สวยมากเลยนี่ใส่ตุ้มหูนี่ นะครับ เจ้าแม่อาจจะดีใจก็ได้นะครับได้ใส่ ต่างหูสวยเลยนะครับใส่ต่างหูนะครับแต่ว่าเหมือนเลข5นะครับแต่ว่าเลขมองลางๆก็เหมือนเลข8นะครับนี่82นะครับนี่ดูที่ปลายนิ้วผมนะครับ827นี่ครับนี่827 827นะครับเอาโอเคนะครับก็ตามนั้นนะครับเห็นเป็นตัวไหนนะครับผมเองก็เป็นได้แค่แนวทางนะครับก็ไม่ทราบนะครับว่าเลขมันจะออกตัวไหนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็นี่ ครับก็เจ้าแม่นะครับ ด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะเป็นหนองน้ำนะครับด้านข้างจะเป็นหนองน้ำนะครับ เป็นหนองน้ำนะครับ ซึ่งนำขึ้นมาจากจุดนี้นะครับน้ำก็เยอะนะครับน้ำก็เยอะ นะครับนี่ก็มีศาลปู่ตานะครับเดี๋ยวก่อนจากกันไปก็บอกเจ้าที่เจ้าทางนะครับปู่ตานะครับ บอกท่านก่อนนะครับไปลามาไหว้นะครับท่านจะ ไม่ได้ทักไม่ได้ท้วงนะครับ อู้ดูตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่บ้านของท่านนะครับ 672 267 23นะครับนุ่น 672 267 23นะครับสาธุปู่ตานะครับ วันนี้ลูกหลานเดินทางมาขอโชคขอลาภนะครับ พึ่งบาบุญบารมีนะครับ ก็ได้โปรดอย่าทักอย่าท้วงนะครับ อย่าทักอย่าท้วงนะครับ สาธุตัวเลขนะครับ เห็นตัวไหนที่ลูกหลานเห็นหรือท่านผู้ชมทางบ้านเห็นนำไปซื้อนำไปลุ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ เป็นปู่ตานะครับ ก็ปกปักรักษาลูกหลานนะครับ ขอลูกหลานโชคดีนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงนะครับ สาธุนะครับ นะครับ ก็ชอบตัวไหนก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ก็ย้ำนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็ตัวเลขที่ได้ที่เห็นกันก็ตามนั้นเลยนะครับ ตามนั้นเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ